นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เรียกว่าร้อนระอุกันเลยทีเดียวสำหรับคาราบาวคัพที่เรือชนหงส์รอบ 4 แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดศึกกับลิเวอร์พูลอีกรอบหลังจับฉลากให้พบกันในศึกคาราบาวคัพรอบ 4 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้าย คาราบาวคัพรอบ 4 จับฉลากทันทีหลังจบคู่สุดท้ายของรอบที่ 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบเป็นทีมสุดท้ายด้วยการเปิดรังเอาชนะแอสตันวิลล่าไปอย่างสุดมัน 4-2 คู่สำคัญของรอบนี้เป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมใหญ่จากพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลส่วนแมนยูจะได้พบกับเบิร์นลีย์ วันนี้แอดมินจะมาสรุปผลการจับฉลากรอบ 16 ทีมสุดท้ายของรอบ 4 คาราบาวคัพให้แฟนๆได้ทราบกันนะครับว่าทั้งหมดมีทีมไหนเจอกับทีมไหนบ้าง ไปกันที่คู่แรกวูฟแฮมตันพบจิลลิงแฮม คู่ที่ 2เซาท์แฮมตันพบลินคอล์น คู่ที่ 3แบล็กเบิร์นพบนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่ที่ 4นิวคาสเซิลพบบอร์นมัธ และไฮไลท์ของคาราบาวคัพรอบนี้คือแมนซิตี้พบลิเวอร์พูล คู่ที่ 6แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเบิร์นลีย์ คู่ที่ 7มิลตันควีนพบเลสเตอร์ซิตี้ และคู่สุดท้ายคู่ที่ 8ชาลตันพบไบรตัน และนี่ก็คือรายชื่อทั้งหมด 16 ทีมในรอบ 4 ใครเป็นแฟนทีมไหนเชียร์ใครอยู่ก็ติดตามชมติดตามเชียร์กันได้เลยนะครับ สำหรับวันแข่งขันจะลงสนามในช่วงกลางสัปดาห์แรกหลังจากจบศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่นัดชิงชนะเลิศจะมีขึ้นในวันอังคารที่ 18 ธันวาคม 2565 แล้วเราก็มารอดูกันนะครับว่าคาราบาวคัพปีนี้ใครจะคว้าแชมป์ไปครอง ยังไงซะแฟนๆเรือใบสีฟ้าก็อย่าลืมเอาใจช่วยเรือใบสีฟ้าของพวกเราด้วยนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน